สวัสดีครับผม RACHAN ONTOUR วันนี้มาเป็นพิธีกรในงานเปิดโครงการถนนสะอาดเกาะกลางสวยจังหวัดสุพรรณบุรีณลานมังกรสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิธีเปิดแล้วก็ไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีครับ คำว่าสารงานต่อก่องานใหม่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในใจของคนสุพรรณในวันนี้ก็คือลานอุทยานมังกรสวรรค์จะมีพิธีเปิดโครงการนี่ครับพิธีเปิดโครงการถนนสะอาดเกาะกลางสวยสำคัญมากของจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ดผู้ที่มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณแห่งความเป็นสุพรรณบุรีวันนี้การสารงานต่อจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมกับ RACHAN ONTOUR ประธานคือท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปที่สำคัญครับ บริษัทชมเดือนคอมเพล็กซ์สนับสนุนเดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับว่าสุพรรณบุรีเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้สารงานต่อเป็นอย่างไรครับบิ๊กท็อปทำทันที เป็นรถน้ำนะครับที่ดูแลรักษาเกาะกลางถนนต้นไม้โครงการถนนสะอาด ถนนกลาง ถนนสะอาดเกาะกลางสวยจังหวัดสุพรรณบุรีครับคิดสักนิดก่อนทิ้งข้างทาง เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองที่สะอาดและน่าอยู่ครับ สนับสนุนโครงการโดยบริษัทชมเดือนคอมเพล็กซ์จำกัดครับดร.อุดมวงฟ้าแล้วก็นี่สัญลักษณ์นะครับ ถนนสะอาดเกาะกลางสวยครับ สุพรรณบุรีของเรา เนี่ยภายในรถนะครับ ก็จะมีนี่แหละครับ มีอุปกรณ์ในการดูแล เกาะกลางถนนให้สวยงาม นี่ ทุกคนพร้อมนะครับ คาราวานกรมทางหลวงนะครับวันนี้ แต่ละชุดแต่ละชุดนั้นพร้อมเพรียงครับ เสื้อเหลืองแห่งความจงรักภักดี RACHAN ONTOUR นะครับ มาที่ลานอุทยานมังกรสวรรค์ เพื่อเปิดโครงการถนนสะอาดเกาะกลางสวยจังหวัดสุพรรณบุรีให้น่ารักน่าอยู่ สิ่งแรกที่น่าภูมิใจคือเจ้าที่ตำรวจนะครับรักษาความปลอดภัยปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา นี่ครับคาราวานรถกรมทางหลวงวันนี้ทั้งสิบหมวดทางหลวง เมื่อได้ชมRACHAN ONTOUR อี พี นี้แล้วคงจะมีความสุขในการที่งานสานต่อของท่านวราวุธศิลปอาชานะครับจังหวัดสุพรรณบุรี บริษัทชมเดือนคอมเพล็กซ์
สิบหนึ่งสองสาม
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกคนขอความมีส่วนร่วมอย่างยิ่งนะครับในการสานการต่อกองานใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ในใจของวราวุธศิลปอาชา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่
พบเห็นมังกรพบโชคอำนวยชัย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ให้รุ่งเรืองที่เมืองสุพรรณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่เป็นช่วงเช้าหกนาฬิกาเศษนะครับ
เจ็ดแปด
เจ้าหน้าที่
เจ็ด
นำชุมชนโครงการ
สี่ สี่หนึ่งสอง
ประกอบเพลงมังกรสุพรรณ นี่คือภาคประชาชนนะครับคุณทิ้งเราเก็บดูแลบ้านเมืองเรา ตรงกับลักษณะข้อหนึ่งคนดีศรีสุพรรณนะครับ อาชา RACHAN ONTOUR พามายังลานอุทยานมังกรสวรรค์ครับ ในจุดภาคเช้านะครับสิ่งที่ทาง ชมเดือนคอมเพล็กซ์ก็คือดูแลตั้งแต่ เนี่ยครับกาแฟ ขนมไทยรับรองนะครับ นี่ครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล service อาหารไทยขนมใส่ไส้มีปาท่องโก๋ RACHAN ONTOUR พามาสู่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ว่าทำงานเดินด้วยท้องก็จริงแต่ก็ต้องมีคนดูแลครับ โตดมส่งฟ้า บทเพลงท่านบรรหารเป็นหนึ่งนี่ผมได้ เขียนไว้นะครับ ขณะที่ ภาคภูมิใจมากว่าความเป็นสุพรรณบุรีนี่ ท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ได้ทำให้เกิดขึ้นในความรักบ้านเกิดและพัฒนามีเหตุมีผลมีหลักการ แล้วเห็นจับต้องได้
บรรหาร เป็นหนึ่ง
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานนะครับเราจะได้เห็นภาพสำคัญนี้เกิดขึ้น RACHAN ONTOUR พามาที่อุทยานมังกรสวรรค์ครับ นะครับ ที่เป็นสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวกันในวันนี้ คึกคักครับ
แวดล้อม
ผู้ว่าราชการจังหวัดสวัสดีท่านทำปรากฏกันที่กล่าวให้การต้อนรับท่าน
ที่ท่านได้เดินทาง มาเป็นประธานเปิดโครงการ
พี่ก๊อฟครับ
ถนนสะอาดเกาะกลางสวย
วิดีทัศน์ฉายให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติร่วมงานชม
ผู้ซึ่งอุทิศเวลาทั้งชีวิต เพื่อการพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี
เดี๋ยวผมส่งวิดีอาร์ฉบับเต็มนะครับขออนุญาตผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อันเป็นที่รักยิ่ง ให้เจริญก้าวหน้าทุกด้าน
แชร์ให้ชมกันอย่างเต็ม ปูนใน RACHAN ON TOUR อีกครั้งนะครับ
ย้อนเวลากลับไปห้าสิบปีใครเลยจะคิดว่าสุพรรณบุรี จะเจริญอย่างทุกวันนี้ จากบ้านป่าเมืองปิด ยากลำบากในการเดินทางทั้งภายในจังหวัดและการติดต่อกับเมืองหลวง ขาดสถานศึกษาทั้งสายสามัญและอาชีพ ขาดสถานพยาบาล
ให้มีการบริหารจัดการให้ถนนและเกาะกลางในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยม
กล่าวรายงาน นะครับ ภาพีรับคำกล่าวรายงานที่ลานอุทยานมังกรสวรรค์
ความสะดวกปลอดภัย ในการใช้รถและถนนของประชาชน
ต่อเนื่อง
ตลอดจนเป็นการเสริมขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน
RACHAN ON TOUR พาทุกท่านมารับชม
รวมทั้งใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยบริเวณภาครัฐภาคเอกชน
ภาพสำคัญสำคัญครับ ท่านจตุพลเทพมังกร
สถานศึกษา
รองผู้บัญชาการทางหลวงที่สองกล่าวรายงานกล่าวคำปฏิญาณตน
ศาสนสถาน และประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบ
นี่เป็นสมาชิกอบตนะครับทั้งหมดทั้งมวล
สอนสถานพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการสื่อให้เห็น ล้อมเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการ สอง นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานกรรมการ สาม นายปรีชาทองคำ
ขอให้คำมั่นสัญญา
ปฏิญาณตนครับ
ต่อพี่น้องชาวสุพรรณบุรีว่า ข้าพเจ้าจะดูแลรักษา พื้นที่รับผิดชอบของข้าพเจ้า ให้มีความสะอาดสวยงาม
ท่านประธานรับคำกล่าวปฏิญาณตน
และความสุขของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ
รัฐมนตรีกล่าวเปิดโครงการ
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และเพื่อนๆ ท่านเจ้าหน้าที่ของกรมทาง นะครับแล้วก็อาสาสมัครและผู้ร่วมงานที่รักทุกท่านครับ ในวันนี้ผมรู้สึกดีใจและต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกวดถนนสะอาดเกาะกลางสวยของจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ ต้องเรียนว่าวันนี้พวกเรามารวมตัวกันอยู่เบื้องหลังอนุสาวรีย์ของพ่อบรรหาร เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว โครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณได้เริ่มขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสิบเอ็ดข้อ ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ ยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กอยู่เมื่อละสามสิบคนดีศรีสุพรรณ ข้อหนึ่ง รักษาความสะอาดบ้านเรือนและชุมชน ใครจะนึกนะครับว่าสิ่งที่พ่อบรรหารได้ทำด้วยจิตใจที่อยากจะเห็นจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นสะอาดแล้วก็ก้าวหน้ามีความเจริญมีความสุขนั้นวันนี้กลายมาเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของโลกใบนี้ ข้อหนึ่งรักษาความสะอาดข้อสอง ถ้าใครร้องเพลงใครท่องกันคงจำกันได้ข้อสองรักษาสิ่งแวดล้อม นี่คือภารกิจ นี่คือสิ่งที่ลูกชายของนายบรรหารได้ทำมาตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสอง วันที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดิมไหม บรรหารไม่อยู่แล้ว ขยะตามเกาะกลางถนนตามถนนหนทางต่างๆมันยังจะสะอาดอยู่หรือไม่ แล้ววันนั้น ลูกชายนายบรรหารจะมาทำงานต่อไหม จะมารับไม้ต่อจากพ่อบรรหารไหมสิ่งหนึ่งที่ผมได้ตอบทุกๆท่านไปบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อบรรหารศิลปอาชานั้นเก็บขยะให้กับคนสุพรรณตั้งแต่ ท่านทำงาน จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตชีวิตท่านท่านก็ยังเก็บขยะท่านก็ยังทำให้กับคนสุพรรณอยู่ดังนั้น ที่บ้าน ไม่มีถังขยะก็น่าสงสารนะครับไม่มีถังขยะที่บ้านจะต้องเอามาทิ้งข้างนอกนั้น มันเป็นเวลาที่พวกเราคงจะต้องให้ความรู้เป็นเวลาที่พวกเรานั้นจะต้องมารวมตัวกัน
ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความสะอาดขยะลดโลกร้อน
ทำให้กับสังคมของพวกเรา ทำให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีของพวกเรา
ปลูกฝังลักษณะนิสัยและกลับมาเป็นเจ้าของ
ทำให้กับถนนให้กับเกาะกลางของพวกเรา
มีส่วนร่วมด้วยกัน
สื่อมวลชนนะครับขอบคุณมากครับโดยเฉพาะขบวนธงนี่มีโลโก้ในโครงการด้วย ขบวนรถนะครับมีทั้ง mobile service นะครับรถกรมทางหลวง มีเจ้าที่มีรถเครนนะครับมีรถกระเช้ามีรถน้ำรถขนอุปกรณ์ในการดูแลรักษาเกาะกลางถนนบำรุงรักษานะครับ ตอนนี้สื่อมวลชนเชิญครับเดี๋ยวเรามีเวลาในการที่จะท่านประธานจะได้เปิดขบวนนะครับ การนะครับ สัญลักษณ์ท่านดรโดปกมาบีบสัญญาแตรลมนะครับและขณะนี้เริ่มแล้วครับขบวนออกแล้ว ถนนสะอาด เกาะกลางสวยจังหวัดสุพรรณบุรี เชิญสัญลักษณ์มาแล้วครับ มาแล้วครับออก ถนนสะอาดเกาะกลางสวยจังหวัดสุพรรณบุรีโดยท่านวราวุฒิศิลปอาชา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประเทศท่านดรอุดมโปร่งฟ้า อบจสุพรรณบุรี ความปลอดภัยและชีวิตนะครับ คันที่สี่นะครับ มีทั้งรถ mobile service รถ เครนไฟฟ้ารถกระเช้านะครับรถน้ำรถขนอุปกรณ์ โอ้โห บ้านเมืองสะอาดนะครับ
บางส่วนที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาชมวิดีทัศน์ฉบับเต็มๆมรดกแห่งการพัฒนา นะครับ ส่งมาคู่กันนี่นะครับ ชมครับ รำลึกถึงท่านบรรหารศิลปอาชา และดูนโยบายในยุคใหม่ ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งความสะอาด และบทบาทหน้าที่ของรัฐมนตรี และความเป็นทายาทศิลปอาชาครับ ไปชมกันตอนนี้เลยนะครับ